ในวันเดียวกับวันเกิดของเจ้าชายจอร์จ เมแกน มาร์เคิลและเจ้าชายแฮร์รี่ได้ประกาศข่าวสำคัญ มีวิธีทำให้เคท มิดเดิลตันและเจ้าชายวิลเลียมไม่พอใจหรือไม่ ความตึงเครียดระหว่างเจ้าชายวิลเลียมและเจ้าชายแฮร์รี่นั้นชัดเจน และภรรยาทั้งสองของพวกเขาก็ไม่ได้ช่วยให้สถานการณ์ดีขึ้นเลย แท้จริงแล้วเคท มิดเดิลตันและเมแกน มาร์เคิลจะไม่มีการติดต่อกันอีกต่อไป ดังนั้นเมื่อเจ้าชายและเจ้าหญิงแห่งเวลส์เปิดเผยรูปถ่ายของเจ้าชายจอร์จ พระโอรสเพื่อฉลองวันเกิดอายุครบ 11 ปีซัสเซ็กจึงมักต้องการให้เหตุการณ์นี้เลวร้ายลง ไม่ว่าในกรณีใดนี่คือความเห็นของแดนวูดตันผู้เชี่ยวชาญด้านราชวงศ์มันก็แย่จริงๆเช่นกัน เจ้าชายแฮร์รี่ได้แย่งซีนการเผยแพร่รูปถ่ายของแคทเธอรีน มิดเดิลตันที่สวยงามเนื่องในวันเกิดของเจ้าชายจอร์จ โดยประกาศในวันเดียวกันว่าเกมอินวิกตัสจะจัดขึ้นที่เบอร์มิงแฮมในปี 2027 เขากล่าวอย่างขมขื่นอย่างเห็นได้ชัด เมแกน มาร์เคิลกับเจ้าชายแฮร์รี่จงใจทำแบบนั้นเพื่อแย่งซีนภาพถ่ายที่เผยแพร่ของเจ้าชายจอร์จหรือเปล่า สำหรับเขาแล้วไม่มีข้อสงสัยเลยว่าทำแบบนั้นโดยตั้งใจ มันแสดงให้เห็นว่าเจ้าชายแฮร์รี่น่าสงสารแค่ไหน เขารู้ว่าวันนี้เป็นวันเกิดของจอร์จ เขารู้ว่าภาพถ่ายนี้จะถูกเผยแพร่ เขาต้องการขโมยซีนด้วยการประกาศการแข่งขันอินวิกตัส มันเป็นเกมที่น่าสมเพชอีกแล้ว น้ำเสียงเดียวกันสำหรับผู้บรรยายเรื่องราชวงศ์ แองเจล่า เลวิน มันน่าเสียดายจริงๆ ฉันคิดว่าเมแกนชอบทำแบบนั้นเราเห็นมาหลายครั้งแล้ว ทุกครั้งที่ราชวงศ์ทำอะไรบางอย่าง พวกเขาต้องทำมันให้ถูกต้องก่อน และทุกอย่างต้องได้รับการควบคุมอย่างระมัดระวัง ฉันเคยได้ยินมาหลายครั้งว่าเธอรู้ดีว่ากำลังทำอะไรอยู่ มันไม่ใช่ความผิดพลาด เธอระมัดระวังมากและฉันเดาว่าแฮร์รี่คงถูกบอกว่านี่คือสิ่งที่เขาต้องทำ อดีตนักแสดงสาวจะไม่กลับมาลอนดอนในเร็วๆนี้ เป็นเรื่องจริงที่ในหลายๆโอกาสเจ้าชายแฮร์รี่และเมแกน มาร์เคิลได้จัดการประกาศงานใหญ่ๆหรือการตัดสินใจที่สำคัญในเวลาเดียวกับที่ราชวงศ์ฉลองวันสำคัญ แต่ไม่สามารถเผชิญหน้ากับวินเซอร์ได้ จริงๆแล้วเธอ เมแกน มีงานล้นมือกับแบรนด์และรายการทำอาหารใหม่ของเธอ นอกเหนือจากการดูแลลูกๆ สิ่งสุดท้ายที่เธอต้องการคือความเครียดจากการกลับอังกฤษ ซึ่งเธอหวาดกลัวว่าจะถูกโห่ในที่สาธารณะอีกครั้ง ซึ่งเธอพบว่าเจ็บปวดอย่างยิ่ง แหล่งข่าวบอกกับผู้ใกล้ชิด